วันนี้แม่ทินจะมาแกงพะแนงนะคะ มะเขือพวงนะคะ เดี๋ยวจะมาเด็ดมะเขือนะคะ
อันเนี้ย
ภูมาทำอะไรคะ มาช่วยย่าจับนะ
ใช่
จับกระจาด วันนี้ก็จะไปแกงพะแนงนะคะ นี่ค่ะ มะเขือ มะเขือพวงปลูกเยอะมาก
มะเขือ
นี่นะคะ
ย่า
เดี๋ยวแม่จะเด็ดใบโหระพานะคะ วันนี้พะแนงแม่จะใส่ใบโหระพาค่ะ นี่ค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่ทินจะมาผัดพะแนงหมูนะคะ พะแนงหมูก็จะมีหมูสันคอนะคะ วันนี้แม่ทินจะใส่ใบโหระพาด้วยชอบกินพอดีหลังบ้านขึ้นพอดีนะคะ ใบมะกรูดพริก เครื่องปรุงก็จะมีกะทิ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็พริกแกงนะคะ วันนี้แม่ทินใส่ไอ้มะเขือพวงด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าครัวผัดพะแนงทานกันนะคะ ใส่หัวกะทิลงนะคะ ผัดหัวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ ค่อยใส่พริกแกง เติมเข้าไปอีกค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆผัดนะคะ กะทิเริ่ม เริ่มแตกมันแม่ทินก็จะใส่พริกแกงลงเลยค่ะ กลิ่นหอมได้ที่ก็ใส่หมูลงเลยนะคะ เติมหัวกะทิลงด้วยนะคะ ผัดให้สุกค่อยปรุงเครื่องนะคะ แม่ทินก็จะปรุงนะคะ ก็จะใส่ไอ้น้ำตาลปี๊บลงนะคะ ตามด้วยน้ำปลา ชิมตามใจนะคะ เติมหัวกะทิลงอีกนะคะ หมูสุกแม่ทินก็จะใส่มะเขือพวงลงเลยค่ะ แม่ทินจะทำพริกแกงใส่พริกแกงแบบกลางๆนะคะ เพราะว่าเผื่อคนเขาไม่ทานเผ็ดนะคะ ลงหมดเลยค่ะ ผัดพอสุกแล้วค่อยใส่ไอ้ใบโหระพากับพริกลงนะคะ พอสุกแม่ทินก็จะใส่ใบมะกรูดพริกและใบโหระพานะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ของแม่ทินจะผัดแบบแห้งๆนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดพะแนงหมูก็เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ